สวัสดีค่ะติดตามข่าวต้นชั่วโมง เก้านาฬิกาค่ะแพทย์กำลังอยู่ระหว่างการผ่าตัดนายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำพันธมิตรนะคะที่ถูกคนร้ายลอบยิงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาขณะที่มีผู้ที่รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมดรวมสามคนค่ะ ความคืบหน้าเหตุลอบยิงนายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำพันธมิตรบริเวณแยกบางขุนพรหมหน้าวัดเอี่ยมวรนุชเกือบหนึ่งร้อยนัดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาขณะกำลังมาจัดรายการที่สถานี เอ เอส ที วี เป็นเหตุให้นายสนธิถูกกระสุนบริเวณหัวคิ้วและหัวไหล่บาดเจ็บเล็กน้อยและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระขณะนี้อาการปลอดภัยค่ะจากการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มคนร้ายไม่ทราบจำนวนขับรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนทองไม่ทราบทะเบียนขับตามประกบรถของนายสนธิก่อนจะใช้อาวุธปืนยิงล้อให้แตกและยิงกระหน่ำใส่ตัวรถจนพรุนทั้งคันทำให้นายสนธิถูกกระสุนถากบาดเจ็บแต่นายอดุลแดงประดับคนขับรถอาการสาหัสซึ่งจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุของตำรวจสน.ชนะสงครามพบปลอกกระสุนปืนทั้ง เอ็ม สิบหก และอาก้าถึงหกสิบนัดตกเกลื่อนบนถนนนะคะ ล่าสุดนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายแพทย์ชัยวันเจริญโชคทวีผู้อำนวยการวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาลแถลงถึงอาการของนายสนธิว่ามีเศษกระสุนฝังในกะโหลกศีรษะช่วงขมับลึกลงไปครึ่งเซนติเมตรกะโหลกยุบเล็กน้อยและมีเลือดออกในสมองซึ่งแพทย์อยู่ระหว่างการผ่าตัดและคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงก่อนที่จะนำตัวนายสนธิเข้าห้องพยาบาลผ่าตัดก็ยังสามารถคุยโต้ตอบกับแพทย์ได้ค่ะซึ่งคณะแพทย์จะแถลงอีกครั้งในเวลา สิบสามนาฬิกา